สวัสดีค่ะทุกคน จากคลิปที่เราเคยทำเนี่ย มีหลายคนมีปัญหาว่าตัว Selenium เนี่ย เมื่อรันโปรแกรมแล้วเว็บเบราว์เซอร์มันเปิดแล้วปิดเองอัตโนมัติแบบนี้ อ่ะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีแก้ แล้วก็รื้อเนื้อหาสอนวิธีใช้ใหม่อีกรอบนึง โอเคค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย ตัว Selenium เนี่ยเป็นตัวสำหรับทำ Automated Testing หรือว่าเครื่องมือที่ใช้สำหรับทดสอบควบคุมเว็บเบราว์เซอร์แบบอัตโนมัติ Selenium เนี่ยช่วยให้เราสามารถเขียนสคริปต์ในภาษาโปรแกรมมิ่งเพื่อจำลองการกระทำของผู้ใช้บนเว็บ และทดสอบความถูกต้องของเว็บแอปพลิเคชันได้ด้วย ยกตัวอย่างการกระทำต่างๆ บนหน้าเว็บก็อย่างเช่น การคลิกปุ่ม การกรอกฟอร์ม ผ่านเบราว์เซอร์จำลองที่เราได้สร้างขึ้นมานั่นเอง แล้วภาษาโปรแกรมมิ่งอะไรบ้างล่ะที่รองรับ ก็ตามนี้เลย ส่วนในคลิปนี้เราจะใช้ Python เหมือนเดิมนะ อันดับแรกให้เราทำการติดตั้งตัว Library Selenium ก่อน ใครที่ใช้ PyCharm ให้มาที่ Python Package และค้นหา Selenium เจอแล้วก็กดติดตั้งได้เลย ส่วนใครที่ใช้ วี เอส Code ให้มาที่ Terminal และพิมพ์ pip install selenium แบบนี้เลย และอีกเครื่องมือที่จำเป็นที่เราต้องติดตั้งก็คือ Selenium WebDriver WebDriver คืออะไร WebDriver เนี่ยเป็นตัวกลางที่ช่วยติดต่อกับเว็บเบราว์เซอร์หรือตัวจำลองเบราว์เซอร์ โดยเบราว์เซอร์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี WebDriver ของตัวเอง อย่างในคลิปนี้เราก็จะใช้ตัว Chrome ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเนี่ยเราก็มาดูก่อนว่า Chrome บนเครื่องเราเนี่ยใช้เวอร์ชันอะไร อย่างของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันหนึ่งหนึ่งสี่ อ่ะเราก็มาที่เว็บไซต์นี้ซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับโหลด WebDriver ของ Chrome เราก็เลือกเวอร์ชันที่ใกล้เคียงกับเวอร์ชันบนเครื่องของเรา ในหน้านี้ก็เลือกตามระบบของตัวเองนะ สำหรับใครที่ใช้ Windows ให้เราเลือก Windows สามสิบสอง อ่ะ ตรงนี้ โหลดมาแล้วให้เราทำการแตกไฟล์ แล้วก็ย้ายไฟล์ข้างในเนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับโปรเจกต์ของเรา เสร็จแล้วให้เราลองเปิดเช็คตัว WebDriver ซะหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการลงมือเขียนโค้ดกันแล้ว เริ่มจากการเรียกใช้งาน Selenium ด้วยการ from selenium import webdriver เข้ามาแบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะสร้าง WebDriver หรือเปิด Browser จำลองขึ้นมานั่นเอง ด้วยคำสั่ง webdriver ตามด้วยชื่อ Browser ของเรา ตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่เรามีปัญหากัน เมื่อเรารันแล้วเนี่ย ตัว Browser มันจะเปิดแล้วก็ปิดเอง วิธีแก้ก็คือให้เราเพิ่ม option เข้าไป อ่ะ เขียนตามเราเลย เราจะใช้ตัว webdriver ตามด้วยชื่อ Browser แล้วก็ option บรรทัดต่อมาเนี่ยก็เขียนตามแบบนี้เลย ในส่วนบรรทัดนี้นะคะ การ experimental option เนี่ยคืออะไร เป็นการตั้งค่าให้ Browser เนี่ยทำงานในโหมดที่สามารถแยกตัวเองออกจาก WebDriver ได้ หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว Browser เนี่ยจะไม่ถูกปิดอัตโนมัติค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บสมเกียรติ .cc ด้วยนะคะ ต่อไปก็คือการเปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ไปยังเว็บไซต์ที่เราต้องการทดสอบ เราก็จะใช้ method get ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ยู อาร์ แอล เว็บที่เราต้องการจะเข้าไป ทีนี้ค่ะทุกคนเราสามารถเปลี่ยนหน้าเว็บเป็นหน้าอื่นได้ ก็แค่ใช้ method get แล้วก็ใส่เว็บเพิ่มเข้าไปอีกเว็บหนึ่ง ถ้าเราต้องการย้อนกลับนะคะ ให้เราใช้ back แต่ถ้าเราต้องการย้อนไปข้างหน้าอีกที ให้เราใช้ forward ค่ะ นอกจากนี้ยังมี method refresh ใช้สำหรับ refresh โหลดหน้าใหม่ค่ะ ในส่วนต่อมาก็คือการระบุและค้นหา element บนหน้าเว็บไซต์ ให้เราทำการ import สองบรรทัดนี้เข้ามาก่อน เพราะใน Selenium เวอร์ชันสี่เนี่ย รูปแบบคำสั่งก็จะไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนๆเนาะ การค้นหา element บนหน้าเว็บไซต์มีหลายแบบ เราจะยกตัวอย่างแค่บางอันนะ อ่า มาดูเว็บตัวอย่างของเราก่อน ก็ให้ทุกคนคลิกขวาแล้วก็เลือก inspect หรือว่าจะกด เอฟ สิบสอง ก็ได้ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างโครงสร้างโค้ด เอช ที เอ็ม แอล เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกที่ลูกศรเมาส์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จิ้มไปตำแหน่งที่เราต้องการ อย่างของเราเนี่ยเราต้องการช่องข้อความตรงนี้ มันก็จะไฮไลท์แท็กให้ มีทั้งชื่อ class attribute name attribute ไอ ดี อ่ะ ก็ประมาณนี้ จากนั้นนะคะให้ทุกคนกลับมาหน้าเขียนโค้ด แบบแรกเลยก็คือการระบุ element ด้วย attribute ไอ ดี เราก็จะใช้คำสั่ง dot find element ข้างในวงเล็บก็จะเป็น by dot id แล้วก็ตามด้วยชื่อ ไอ ดี ของเรา เราก็จะไปก๊อปจากเมื่อกี้แล้วก็เอามาใส่ในนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบอื่นเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เช่น class name เราก็ใส่ชื่อ class ไป หรือการระบุด้วยชื่อแท็กก็จะเป็น tag name แล้วก็ตามด้วยชื่อแท็ก หรือว่าจะเป็นการค้นหาลิงก์เราก็ใช้ dot link text ตามด้วยข้อความที่อยู่ในแท็ก A อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น return to index อ่า ตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อความในแท็ก A เราก็ใส่ข้อความนี้ลงไป อีกแบบก็คือ xpath ให้เราคลิกขวาตรงแท็กแล้วก็เลือก copy xpath ค่ะ คำสั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น by xpath ตามด้วย xpath ที่เราได้ก๊อปมาเมื่อกี้ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีที่แม่นยำแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบใช้กันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการกระทำบนเว็บไซต์ เริ่มแรกเลยก็คือการคลิก เราก็ได้ระบุตำแหน่งปุ่มที่ต้องการคลิกแล้ว เราก็แค่ใส่ dot click ไปแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะ import time เข้ามาเพื่อใช้ในการหน่วงเวลา มันจะได้แบบไม่คลิกเร็วเกินไปค่ะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เรามาดูผลลัพธ์กันเลย อ่ะมันก็จะทำการคลิกตามที่เราได้กำหนดตำแหน่งไว้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นการกรอกข้อมูลหรือว่าพิมพ์ข้อความในช่อง เราก็จะใช้คำสั่ง send key ตามด้วยข้อความที่เราต้องการกรอก อ่ะมาดูผลลัพธ์กัน หรือว่าเราจะเพิ่ม key dot ตามด้วยปุ่มที่เราต้องการจะกดบนคีย์บอร์ด อย่างอันนี้เราจะกด enter ก็คือเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนการกด enter ให้เราค่ะ อ่ะ มาดูผลลัพธ์กัน ต่อมาจะเป็นการดึงข้อมูล ให้เราเนี่ยใส่ dot text ไว้ด้านหลังแบบนี้ จะเป็นการดึงข้อความในแท็กค่ะ อ่ะ แล้วเราก็ลองปริ้นออกมาดู มันก็จะแสดงข้อความที่อยู่ในแท็กนั้นออกมาค่ะ หากเราต้องการดึงหลาย ๆ ข้อมูลเนี่ย ให้เราใช้ loop แบบนี้ค่ะ ตรง find element เนี่ย ให้เราเติม s เข้าไป แล้วก็วิธีการดึงข้อมูลเนี่ย ให้ทุกคนมาดูตรงแท็กก่อนเนาะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีแท็กแท็กหนึ่งเนี่ยที่มันมีหลาย ๆ อันซ้ำกัน อ่ะ เราก็เอาแท็กนั้นนะคะมาเป็นหลักของเราเนี่ยก็จะเป็น label อ่ะ เราก็ใส่ tag name label เข้าไป แล้วทีนี้ค่ะ เราก็ดึงข้อมูลจากแท็กนี้ด้วยการ loop ภายใน loop นะคะ ให้เราใส่ dot text เข้าไป จากนั้นให้ทุกคนลองปริ้นดูเนาะ อ่ะ มาดูผลลัพธ์กัน อ่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันก็จะทำการปริ้นข้อมูลที่อยู่ในแท็กนั้นออกมา อ่ะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการจัดการกับเมนู drop down แบบนี้ค่ะ วิธีใช้ Selenium ให้มันเลือกเมนูให้เราเนี่ย ให้เราทำการ import select เข้ามาก่อน อ่า ตามนี้เลย ต่อมาก็คือการกำหนดตำแหน่ง drop down อ่า พอกำหนดตำแหน่งเสร็จแล้ว ให้เราครอบทับด้วย select แบบนี้ค่ะ ทีนี้วิธีกำหนดการเลือกมีหลายแบบ วิธีที่หนึ่งก็คือการกำหนดค่าด้วยข้อความบนเมนู เราจะใช้คำสั่ง select by visible text ตามด้วยข้อความที่เราต้องการเลือก อย่างของเราเราจะเลือกวัน เราก็ใส่ข้อความนี้ลงไป สอง เลือกด้วยตัว index อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนคำสั่งตรงนี้นิดหน่อย เป็น by index ตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเลือกอันสุดท้าย มันอยู่ index ที่สาม เราก็ใส่เลขสามไป ต่อมาก็คือการเลือกด้วยค่า value ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงแท็กตรงนี้ เราก็ใช้คำสั่ง by value แล้วก็ใส่ value ลงไป ของเราเนี่ยเราเลือกเป็น true เนอะเราก็ใส่ value ของ true ไป เราก็คั่นไว้อย่างละห้าวิเนาะ อ่า มาดูผลลัพธ์กัน ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะทำการเลือกเมนูให้เราตามแต่ละอันที่เราได้กำหนดไว้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติม สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ Document เว็บภาษาไทยก็มีนะคะ เราจะแปะไว้ทั้งสองเว็บเลย ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ